สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาพาซ่อมครับในตู้ลำโพงนะฮะ ตัวนี้ฮะ เปิดบลูทูธได้นะครับแต่ว่าเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะครับอันนี้ เขา แจ้งมาแบบนั้นนะครับว่ามันเสียนะครับตัวนี้ก็เราได้เช็คดูแล้วนะครับว่ามันเสียนะครับไอตัว IC นะครับตัวบลูทูธมันเสียนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา DIY ดัดแปลงนะครับวันนี้เราก็จะมีตัว วงจรตัวนี้ครับเนี่ยวงจรบลูทูธนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ราคาหลักสิบนะครับตัวนี้อันนี้เราเชื่อมสายไปแล้ว ไอ้ตัวนี้นะครับเขาจะมีโหมด วิทยุครับแล้วก็ AUX นี่ครับเนี่ยเราก็จะมาใช้ตัวนี้แทนนะครับ อันนี้เป็นบอร์ด บลูทูธนะครับ อันนี้มาเป็นแนวทางให้ดูนะครับ ก็ เสียบชาร์จไฟ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เอามาต่อใช้งานกับตัวช่อง AUX เนี่ย แต่เรามาเชื่อมต่อดูนะครับ นี่ครับบลูทูธตัวนี้จะชื่อนะครับ VHM 314นะครับตัวนี้อันนี้ ผมเชื่อมต่อนะอันนี้เชื่อมต่อไปแล้วนะครับตัวนี้ เนี่ยเชื่อมต่อไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดเพลงดูนะฮะ ใช้งานได้ไหม ตอนเปิดมานะครับมันใช้งานไม่ได้นะครับมันจะขึ้นบลูทูธนี่ แต่ว่ามันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับเราก็มาใช้ ตรงปุ่มไอโหมด AUX อะไรครับ ก็มาอย่างนี้ได้ใช้งานได้นะ อันนี้โหมดบลูทูธนะครับ แล้วก็ปรับอันนี้วิทยุ อันนี้ก็เป็น AUX นะครับ ไอตัวบอร์ดตัวนี้มันจะมี ปุ่มปรับโหมดตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็เอามา ซื้อวงจรนี้มาใส่แทนนะครับ ก็ ไปหาซื้อชุดแบบนี้ไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็ จะให้มันใช้บลูทูธได้ก็ใช้ ซื้อวงจรบลูทูธอันเล็กๆแบบนี้มาใส่แทนนะครับ เนี่ย นี่ เนี่ย ก็แบบนี้ก็ จะต่อง่ายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะ เอาบอร์ดตัวเนี้ยไปฝังไว้ในตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับว่า ถ้าไอตัวชุดบลูทูธเสียนะครับ ก็ซื้อชุด ไอบอร์ดบลูทูธใหม่เนี่ยมาใช้แทนนะครับ แล้วก็มาใช้เสียบช่อง AUX นี้ฮะเราก็ไม่ต้องไปซื้อชุดขยายตัวนี้ใหม่ ก็ใช้ตัวนี้ต่อเพิ่มไปเลยครับ เป็นการ DIY ง่ายๆนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมลงทำอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งข้างในนี้ก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงว่าทำต่อยังไงนะครับจะต่อไฟเลี้ยงยังไง แล้วก็ต่อสัญญาณ เข้ากับบอร์ดบลูทูธยังไงนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ